สวัสดีครับ AIS Play นะครับนำคุณผู้ชมครับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล M150 Championship นะครับเกมสัปดาห์ที่ 12 นะครับของฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับไปดูชัยนาทฮอร์นบิลครับเปิดสนามเขาพลองสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนของแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดนะฮะ
เจ้าบ้านชัยนาทฮอร์นบิลครับอันดับ 14 จัดผู้เล่นมาในระบบ 4-2-3-1 ครับเดี๋ยวส่วนรายชื่อผู้เล่นของทีมเยือนแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดครับมาในระบบ 3-5-2 ครับ
นะครับเกมเริ่มครับที่เขาพองครับ
ผู้
คุณศิลป์คุณสุวัฒน์ให้สัญญาณเริ่มเกมนะครับชัยนาทมาในเสื้อสีชมพูนะครับพวกเขาจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับส่วนระนองทีมเยือนมาในเสื้อสีดำครับจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ ไม่มีใครอยู่ในกรอบเลยครับ ชัยนาทก็รอจะเล่นกับดักล้ำหน้าเหมือนกันนะครับแต่เทเข้าไปแล้วครับเจนรงค์ครอสเข้าไปลูกนี้เสาไกลจูลี่ตบเข้ามาโอ้โหไม่ได้ยิงครับเติมขึ้นมาชันคนจับบอลแล้วผู้เล่นชัยนาทเข้ามาเร็วครับ
แน่นครับ
ได้เปิดอีกทีนึงสลายุทธสกัดมาไม่ดีจังหวะนี้แล้วล้มลงไปพุทธศิลป์ ไม่ว่าอะไรครับโอ้โหให้เป็นตั้งเตะจากเส้นประตูครับกฤษดาโดนเหนียวครับเคาะบอลอย่างนี้ก็ขึ้นมากินแดนเรื่อยๆเหมือนกันนะครับเปลี่ยนออกไปทางซ้ายครับชัยนาทมีพื้นที่ครับภูมิพัฒน์ อภิโชคโอเวอร์แลปให้แต่ให้ไม่ได้ครับแล้วลองยิงเองลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับเกือบเข้าครับภูมิพัฒน์ตัดเข้ามาอัดด้วยขวาลูกนี้
นี่ครับตัดเข้ามาในแล้วก็กดด้วยขวาเลยครับบอลโค้งๆเลยครับ แม่จิรายุทธนี่ยังปัดออกหลังไปได้
ภูมิพัฒน์ครับให้มาทางซ้ายอภิโชคเปลี่ยนบอลออกมาทางขวา อุ้ยถึงด้วยครับแม่นยำมากครับกฤษดาให้มาลูกนี้ในกรอบเขตโทษแล้วยิงข้ามคานครับโอ้โหมงคลชัยครับเน่งๆเลยครับ
เลยครับนี่ครับจังหวะโยนยาวอย่างแม่นเลยนะครับมาถึงกฤษดาครับเห็นมงคลชัยครับคืนไปนี่ครับโอ้โหมีเวลาแต่งเลยนะครับแต่ยิงข้ามคานไปเองครับ โอกาสอีกครั้งหนึ่งครับของเจ้าถิ่นชัยนาทฮอร์นบิลครับ แม่ก้มยิงเลยครับไม่ต้องมองประตูเลย
ชัยนาทเก็บเล่นสวยเลยครับจังหวะนี้ มาแล้วครับทางขวาหนีเข้าไปแล้วยัดมาลูกนี้วิ่งมาแปะข้ามคานครับเหลือเชื่อครับโอ้ชัยนาทไม่ได้ครับจตุภูมิ
โอ้โหไม่รู้จะพูดอย่างไรครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับนี่ครับทำกันมาสวยเลยนะครับสนายุทธนี่แตะหลบไปแล้วครับ ระนองไม่กล้าสกัดนะครับแล้วนี่ครับโอ้ โหนี่ถ้านี่ถือว่าเป็นลูกซ้อมเลยนะครับเนี่ย เรียกว่าเพื่อนจ่ายแล้วก็ให้ยิงนะครับนี่ลูกซ้อมของนักฟุตบอลอาชีพเลยนะครับ
แล้วก็เรียบร้อยครับที่สนามเขาพองครับยังไม่มีประตูนะครับเกมระหว่างชัยนาทกับระนองครับครึ่งแรกนี่เสมอกันไป0-0แม้จะปลายออกขวาไม่แม่นเท่าไหร่ครับแต่ว่าชัยนาทเกือบไปรอบอลกันแล้วเสียโอกาสแล้วกลายเป็นชาติในครับมาปั๊มลูกนี้ขโมยบอลมาได้ครับเข้ามาด้านใน คืนมาก่อนชาตินายตั้งป้อมไม่ยิงครับเปลี่ยนออกมาทางขวาชาญชน เปิดเข้าไปลูกนี้ปัดออกมาแล้วยังไม่พ้นจูลี่ยิงอัดเข้าไปเข้าประตูครับ โอ้เหลือเชื่อครับกลายเป็นระนองที่แทบจะไม่ได้จบสกอร์ออกนำไปแล้วครับจูลี่
แม่ ชาติดนัยนี่จ่ายมาแล้วก็นี่ครับเปิดยัดเข้ามากลางแม่ผู้รักษาประตูปัดไปเข้าทางจูลี่ครับยิงสวนตูมเดียวครับ ตรงตะข่ายครับ โอ้โหนี่ดูครับนี่ครับดูเทคนิคครับ ของชาติดนัยครับให้ชาญชนแล้วก็เข้าทางจูลี่ครับ
สลายุทธอยู่สืบเชื้อปันลูกนี้โอ้โห ไม่เข้าครับหลุดกรอบออกไปครับ
นี่ครับน้ำหนักได้ครับแต่มันออกไปไกลเลยครับขอพุ่งสักหน่อยครับ
ฟรีคิกแล้วซัดลูกนี้ ได้บินโชว์บ้างครับทางผู้รักษาประตูอภิสิทธิ์ครับธนายุทธกระดกเข้าไปโอ้แล้วโขกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเนินชาน กลายเป็นวรายุทธครับที่โฉบมารับบอล ด้านซ้ายฟิตตาลีเปิดด้วยซ้ายบอลตกพื้นดีเอโกวรายุทธได้งัดลูกนี้โอ้โหงัดแล้วมันแม่ข้ามคานออกไปจะงัดยิงให้มันเสยเข้าแสกหน้าผู้รักษาประตูครับเปิดเข้าไปลุ้นครับวรายุทธเสยต่อมาหนีบลาสเติมขึ้นมาเล่นกองหน้าแล้วนะครับจ่ายมาลูกนี้อัตพงศ์ยังหาเหลี่ยมยิงไม่ได้เปิดลูกนี้โอ้โหน้ำหนักหมดครับอีกสักชุดหนึ่งครับ10 วินาทีสุดท้าย ชัยนาทบอมเข้าไปลูกนี้แล้วโอ้โหแล้วไม่หลุดมือชัยนาทได้ยิงเข้าประตูครับโอ้ชัยนาทไม่แพ้ครับโอ้โหนาทีบาปของจริงครับ
นี่ครับบอลไม่มีอะไรครับรับหลุดมือครับก็เลยเสร็จเลยครับธนายุทธจิตบุตรครับพลิกตัวยิงเข้าไปครับสะใจเลยครับนี่ครับนาทีบาปจริงๆครับโอ้โห แม่กองเชียร์ชัยนาทครับรอมานานครับ
โอ้โหเหลือเชื่อไปเลยอะครับโอ้โหกลายเป็นว่าชัยนาทได้1แต้มล้ำค่าครับส่วนระนองเสียไป2คะแนนครับแล้ววันนี้เวลาการถ่ายทอดสดก็หมดลงแล้วนะครับจากสนามเขาพองสเตเดียมครับคุณนฤทธิ์ศรีทองและผมธีรวัฒน์การไวทิพย์อำลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ